สวัสดีค่ะทุกคน ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพามาเดินดูแปลงผักกันนะคะ แปลงผักของเรานะคะ ปีนี้งามแล้วก็โตเร็วมากๆเลย แล้วก็ถิวไม่ทันด้วยค่ะ นี่เราถิวไปทานนะคะ เช้ากระมังหนึ่งเย็นกระมังหนึ่งนะคะ ก็ยัง ก็ยังไม่ทันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาถิวผักกันอีกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะถิวผักนะคะ เราก็นี่พามาดูบริเวณรอบๆแปลงผักก่อนค่ะ อันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็สวยต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ยังไม่มีเวลาทานเลย ก็พามาดูมุมนี้บ้างนะคะ แปลงนี้ไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยเลยนะคะ ธรรมดาแปลงนี้ได้เวลาถิวแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ
แปลงนี้ก็ถิวไปทานทุกวันเลยนะคะ ก็จะถิวแปลงละเล็กแปลงละน้อยนะ
แล้วก็ถิวไปเฉพาะแค่พอทานนะคะ เราก็จะได้ทานผักสดๆทุกวัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเก็บไม่ทันนะคะ ถ้าเราถิวออกให้ไวกว่านี้นะคะ มันก็จะโตเร็วกว่านี้นะคะ นี่ อันนี้ผักชีนี่คิดว่าจะปล่อยให้มีดอกนะคะ แล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้เป็นแปลงมะระขี้นกของเรานะคะ เริ่มโตแล้ว พามาดูกระหล่ำนะคะ ก็เริ่มห่อแล้วนะ พอได้อยู่นะคะ อันนี้ก็สองเดือนแล้วนะคะ สำหรับกองนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะ กว่าจะได้กิน หรือว่าเราปลูกยังไม่ดีพอนะคะ ปุ๋ยอาจจะยังไม่ถึงหรือเปล่า ทำไมมันโตช้านะคะ อันนี้ก็เป็นพริกของเรานะ กับมะเขือ นี่ มะเขือก็เช่นเคยค่ะ มะเขือดกอยู่นะคะ ดกเช่นเคย จะเป็นต้นมะนาว อันนี้เราก็ปลูกต้นพริกนะคะ แล้วก็มี อ่า กวางตุ้งกำลังขึ้น ถัดมาก็จะเป็นแปลงที่เราปรุงดินไว้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกลบฝังใบไม้แห้งพวกนี้นะคะ แล้วก็ทำแปลงผัก เดี๋ยวมาอัปเดตตอนทำเสร็จแล้วนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่า อ่า วัสดุที่เราใช้นะคะ ก็จะมีใบไม้แห้งนะคะ แล้วก็ขี้เถ้าเตาถ่านนะคะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมจะเป็นซากของปุ๋ยหมักนะคะ เอาโรยลงไปแล้วก็ใช้น้ำพรมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพอตากได้แห้งดีสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการกลบดินขึ้นเป็นแปลงผักนะคะ แต่อันนี้อันนี้รอรอให้มันแห้งไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือว่าเราต้องการรีบสับดินแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดฤดูปลูกผักแล้วนะคะ ก็คือว่าจะต้องเสี่ยงเอา เสี่ยงเอานะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอด ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกวางตุ้งกันดีกว่า คนนี้ คืนพาลูกไปเที่ยวนอกบ้านมานะคะ ลูกโดนตีมา ทุกคนเห็นต้นฟักไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ นี่ ถอน บริเวณที่อยู่รอบๆต้นฟักออกนะคะ นี่เพื่อให้ต้นฟักได้อากาศนะคะ เราก็จะเก็บไปเฉพาะแค่พอทานนะ เนี่ยให้ต้นฟักได้อากาศ ประเดี๋ยวเราเก็บกวางตุ้งหมดนะคะ แล้วก็ จะได้ฟักอีกทีหนึ่ง อืม ต้นใหญ่ๆ นู่นมันกำลังทะเลาะกัน คือว่าแม่หมากับพ่อหมาพาลูกหมาไปเที่ยว เสร็จแล้วโดนตี ไม่รู้โดนใครตีมา เป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วค่ะ คือน่าจะไม่ชอบหมา เขาก็เลยตีหมา ไอตัวที่ล่ามก็เลยรอดไป จริงๆคืนก่อนนะ แอบเอาตัวนี้ไปล่ามด้วย แต่เผอิญมันไม่ยอมนะคะ มันร้อง คืนนี้ก็เลย เมื่อคืนก็เลยไม่ได้ล่ามปล่อย เพราะว่ามัน มันร้อง กระเจี๊ยบเอาไว้ดีไหม กระเจี๊ยบไม่เอา เราเอาแค่ต้นฟักพอ นี่นะคะ เริ่มเห็นต้นฟักแล้ว เอาออกอีกนะคะ ฟักจะได้หายใจ แล้วก็เวลาถอนก็ถอนหญ้ามาด้วย อันนี้ก็มีต้นฟักอยู่นะคะ ฟักจะได้โตนะ ถอนเอาหญ้ามาด้วย สวยๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมคะ หน่อไม้ฝรั่ง เพาะไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้น เอาไปปลูกไว้ข้างล่างนะคะ ตายหมดเลย เหลืออยู่ข้างบนในสองสามต้นเอง โคนหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถอนออกด้วย ถอนหญ้าออกด้วยนะคะ เจอหญ้าก็ถอนหญ้าออกด้วย เดี๋ยวเราจะถอนผักกาดขาวให้ดูด้วยนะคะ นี่เอาต้นนี้ไปนะ นี่ นี่ถอนต้นนี้ออก รากสวยเห็นไหม แล้วก็เด็ด ไม่ให้ต้นมันแก่นะคะ เด็ดเอาใบล่างไป เดี๋ยวมันก็โตอีกนะคะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ ก็จะมีผักทานได้ เรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะ ถ้าเราถอนไปทีเดียวหมดเลย มันก็จะไม่เหลือให้เราทานนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เด็ดออก ถิว ถิวให้ห่างแล้วก็เด็ด เด็ดใบแก่ไปทานนะคะ ต้นมันก็จะไม่โทรมนะ ไม่งั้นต้นมันจะแก่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของที่นี่นะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนนะคะ มีเทคนิคยังไงนะคะ ก็ จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนี่ แล้วก็ เนี่ย แล้วก็คัดเนี่ย อันเนี้ย ยังหะ ยัง ยังที่อยู่ แล้วก็เงี้ย คัดแบบนี้นะคะ ไปทาน ถอนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะห่างนะคะ แล้วคลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวนะคะ ขออนุญาตไปเก็บผักก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ในโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ส่วนผักของเรา อัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ได้พามาดูไอ้ดำนะคะ ที่ว่าโดนเขาตีมานะ นอน ข้าวไม่กินด้วย โดนตีมาไม่กินข้าวอะลูก หืม เศร้านะคะ น่าจะไม่เคยโดนตีด้วย เพราะที่บ้านเลี้ยงก็ไม่เคยตี แล้วไปโดนคนอื่นตีมานะคะ น่าจะเสียใจหนัก แล้วก็ข้าวก็คงไม่กิน นี่ก็ขโมยข้าวน้องกิน ไม่ต้องกินแล้วไอ้ดำ นี่ก็ ก็คงจะต้องปล่อยให้ดำทำใจคนเดียวเงียบๆไปสักพักนะคะ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าดัดสันดานนะ ออกไปเที่ยว บ้านไม่อยู่นะ ไปโดนเขาตีมานี่ ประคบประหงมมากก็ไม่ได้ นั่นแหละ ดัดสันดาน นั่นน่ะ ทองเอาข้าวไปกินแล้ว เดี๋ยวไม่กินมูมาไม่กินในชามนะลูก หึ เอาข้าวไปกินข้างนอกดูหน้าน้องนะคะ เสียใจเพราะว่าที่บ้านเลี้ยง ได้แต่ดุอย่างเดียว คือว่าเป็นหมาที่แบบเลี้ยงง่ายนะคะ ดุอย่างเดียวก็จะสลดแล้วก็เลยไม่ได้ตีนะคะ จะฟังรู้เรื่องอะไรรู้เรื่อง คือว่าเลี้ยงแบบง่ายมากๆเลย อันนี้ไปโดนเขาตีมา สภาพ สภาพก็เลยรับไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ กินกระดูกด้วย เอาละค่ะ ทีนี้ก็ลากันจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปก็จะประมาณสิบนาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ ลาอีกรอบเลยแล้วกันค่ะ น้องของเรานะคะ ก็เอาหมูแดดเดียวมาตากนะคะ เนี่ยค่ะ วิถีบ้านๆนะ เก็บผัก ทำกับข้าวเลี้ยงหมา หมาโดนเขาทุบมาอีกต่างหาก